พิชัยสุดไว รับนโยบายเติมเงินหมื่น กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จัดโครงการฟื้นฟูชูใจวัยเก๋า 60 บวก ประสานผู้ผลิต ผู้ประกอบการ ห้างค้าส่ง ค้าปลีก ห้างท้องถิ่น ร้านสะดวกซื้อ แพลตฟอร์มออนไลน์กว่า 200 ราย ลดราคา 3 กลุ่มสินค้าที่ผู้สูงอายุจำเป็นต้องใช้สูงสุด 86% ยาว 91 วัน เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย คาดลดค่าครองชีพ 10,000 ล้านบาท
ครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับเราก็รับลูกจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ท่านได้กดปุ่มแจกเงิน10,000 บาทสำหรับผู้สูงอายุ3 ล้านกว่าคนนะครับเราก็มารับลูกว่าเราก็กระทรวงพาณิชย์ก็จะขายสินค้าในราคาถูกนะครับให้กับผู้สูงอายุนะฮะเพื่อที่จะให้ เงิน10,000 บาทของผู้สูงอายุเนี่ยกลายเป็น 12,000 13,000 14,000 นะครับเราก็จะได้ดำเนินการ ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไป 30 มกราคมถึง 30 เมษายนนะครับ 91 วันนะครับรวมแล้วนอกจากนี้เราก็จะมีการขายสินค้านะฮะที่ ชุมชนร่มเกล้านะฮะที่เป็นชุมชนของผู้สูงอายุนะครับในวันที่ 11 ถึง 14 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ ที่จังหวัดลำพูนและจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับเราจะมีการจัดโปรโมชั่นนะครับก็อยากให้ผู้สูงอายุมาใช้จ่ายกันเยอะๆนะครับจะได้ ใช้เงิน10,000 บาทให้มีความสุขที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับอันนี้กระทรวงพาณิชย์เราก็อยากจะยืนยันว่าเราดำเนินการเรื่องนี้จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจลดการใช้จ่ายได้ประมาณ10,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ 30,000 ล้านบาทครับอันนี้คือสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์เราพยายามทำทุกวิถีทางนะครับให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเหมือนที่ผมบอกนะฮะตอนนี้ผมขอยืนยันนะครับเศรษฐกิจไทยโดยภาพรวมเนี่ยกำลังไปได้ดีมากผมยืนยันนะครับเพราะว่าเราจะดูว่าการลงทุนเพิ่มเป็น 1.13 ล้านล้านนะฮะแล้วก็การส่งออกก็ได้ 5.4% เนี่ยถ้าเกิดเรามีการบริโภคเพิ่มขึ้นการแก้ปัญหาหนี้หรือหนี้ครัวเรือนลดลงได้เมื่อไหร่เศรษฐกิจใจเราจะพุ่งเลยขอยืนยันนะครับแนวโน้มแนวเศรษฐกิจเราเนี่ยไปได้ดีแน่นอนท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็กังวลและท่านก็อยากจะสนับสนุนทุกทางนะครับเพื่อให้ประชาชนมีการกำลังจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับเพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศอันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับนอกจากนี้แล้วเหมือนที่ทาง ในแง่ของภาคเองเราก็อยากเข้ามาดูโครงสร้างราคาสินค้าทั้งหมดนะครับว่าสินค้าอันไหนที่แพงเกินไปคิดราคาโขกประชาชนเกินไปเราก็จะลดราคาพยายามเข้าไปดูโครงสร้างราคานะครับเรามีสินค้าควบคุมแล้ว57รายการนะครับเราก็จะเพิ่มสินค้าควบคุมก็คือ เครื่องดูดฝุ่นกับเครื่องกรองอากาศนะครับ2อันนี้ก็จะดำเนินการในการเข้าไปสู่ในเครื่องการควบคุม เป็นสินค้าควบคุมด้วยนะครับนอกจากนี้สินค้าอื่นๆเราจะเข้าไปดูโครงสร้างต้นทุนนะครับถ้าอันไหนไม่เหมาะสมเราก็จะเข้าไปขอความร่วมมือในการให้เขาลดราคาหรือถ้าเกิดว่าไม่เชื่อกันก็อาจจะต้องดำเนินคดีกันเพื่อให้ราคาสินค้าลดลงประชาชนจะได้มีความสุขครับช่วงนี้ เรากำลังไปได้ดีนะครับประชาชนต้องกลับมามีความสุขให้ได้นะครับนี่คือแนวโน้มและวิธีแนวทางของพระท่านนายกรัฐมนตรีที่มอบให้กระทรวงพาณิชย์มาดำเนินการเรื่องนี้ครับครับผม